นะครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ กล่าวแสดงความรู้สึกนะครับของตัวแทนนักเรียนนะครับ ที่มีต่อคุณครูนะครับแล้วก็เพื่อนที่น่ารักนะครับก่อนที่นักเรียนทุกคนนะครับจะแยกย้ายไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครับ ตัวแทนในระดับชั้นอนุบาล3นะครับโรงเรียนนภสรนะครับเด็กหญิง
Good morning, everyone. My name is Narasawa from School. On behalf of the KG students, I would like to thank School for being our welcome home to the teacher who love care and taught us. Thank you, you are amazing. To the parents who support, love, and care for us. Thank you, we love you so much. To fellow students, congratulations. We all made it. Let's continue to learn and become a better person. Thank you.
ค่ะขอแสดงนะคะกับความน่ารักนะคะของนักเรียนของเรานะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นตัวแทนของนักเรียนนะคะในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ